อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของ ไตรโศกณริมน่าน สมิงล่าพราน ตอนที่ 8 หุบใบบัว เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบกับการก้มมองนาฬิกาข้อมือ เข็มบอกเวลาชี้ชัดว่าอีกไม่กี่นาทีดวงตะวันซึ่งแลไม่เห็นตั้งแต่ล่วงเข้ามาในดงไผ่แห่งนี้จะลาลับขอบฟ้าแล้วทว่าข้าพเจ้าไม่เห็นสิ่งใดให้สะกิดใจเลย ทั้งแสงจากดวงตะวันที่ควรจะเปลี่ยนสีจากแผดแสงเป็นสีแดงเรื่อทั้งเสียงหมูสัตว์และเหล่านกกาอันพึงมีตามประสาป่าที่จะต้องกลับรังนอนเมื่อถึงเวลา มันเงียบกริบและก็คงความมืดสลัวรางไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลง เว้นก็แต่ความเยือกเย็นที่นับนาทีจะยิ่งทวีมากขึ้น ทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าพเจ้ากังวลใจอยู่ในเวลานี้ นับตั้งแต่จัดการเรื่องอาหารการกินของพวกเราเหล่าทหาร ซ้ำยังอุตส่าห์มีน้ำใจทำเผื่อเชลย แม้หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่ตนอยากฆ่าที่สุดก็ตาม จันทาบอกแก่ข้าพเจ้าว่าจะออกไปสำรวจรอบๆบริเวณเพื่อหาร่องรอยและเพื่อไขข้อสงสัยที่ว่า เหตุใดกันพวกเชลยทั้งสี่นั้นจึงรอดตายเมื่ออยู่ในนี้ แน่นอนจ่าหารหรือลุงจ่าที่จันทาเรียกขานซึ่งเรารู้ดีว่าเขาเป็นลูกพรานต้องขอติดตามไปด้วย ข้าพเจ้าไม่ขัดเพราะในใจลึกๆแม้จะรู้ว่าจันทาเก่งแต่สองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว และนั่นเองเป็นสาเหตุที่ข้าพเจ้านั่งกลุ่มเหลียวมองนาฬิกาสลับทิวป่าไผ่จนคอเริ่มเคล็ด เกือบ3 ชั่วโมงแล้วที่ทั้งคู่ยังไม่กลับมา ผู้กองมีคนกำลังมา หมวดรงลุกพรวดกระซิบบอกข้าพเจ้า ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นและการบอกตำแหน่งของต้นเสียงปืนของพวกเราทุกกระบอกชี้ปลายไปยังจุดนั้นพร้อมกันกับหาที่ซุ่มซ่อนตามวิสัยทหาร เหตุที่ข้าพเจ้าและเพื่อนทหารคนอื่นๆไม่สงสัยเลยว่านั่นอาจจะเป็นพรรคพวกทั้งสองคนที่บอกว่าจะออกไปดูลาดเลาเพราะทิศทางที่ว่ามันเป็นอีกฝั่งมันดังมาจากเนินราบด้านบน เนินราบที่พวกเราผ่านมาก่อนหน้านี้ ท่ามกลางความสลัวรางเงาร่างของคนสองคนก็ปรากฏขึ้น ความคุ้นเคยเพราะเห็นจนชินตาทำให้รู้ทันทีว่านั่นคือจันทาและจ่าหาร แรกทีเดียวข้าพเจ้าเผยยิ้มด้วยอาการโล่งใจแต่แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปในแทบจะวินาทีเดียวกัน ทั้งคู่เดินไต่ลงมาช้าๆด้วยอาการระมัดระวังตัวแปลกๆและที่ยิ่งแปลกไปกว่านั้นเหตุใดจันทาจึงไม่ทำตามที่บอกแก่ข้าพเจ้าก่อนทิ้งไว้เพียงแผ่นหลังที่เริ่มไกลห่างและลับหายไปตามทิวไผ่ไม่ว่าจะเป็นทิศไหนก่อนที่ฉันกับลุงจาจะเข้ามายังที่พักฉันจะกูร้องก่อนเพื่อเป็นการให้สัญญาณกันการเข้าใจผิดแล้วก็เกิดผิดพลาดยิงใส่กันเองจำไว้นะนายกูเท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่น ทุกคนนิ่งไว้อย่าลดปืนอย่าส่งเสียงไม่ว่าฝ่ายโน้นจะพูดจาถามหาใครหรืออะไรก็อย่าเอ่ยตอบทำตามคำสั่งของผมเท่านั้น ข้าพเจ้าออกคำสั่งเฉียบขาด ไม่มีเพื่อนทหารคนไหนเลยจะเอ่ยถามกับคำสั่งนั้นแม้สองเงาตะคุ่มที่เดินท่อมๆไต่ลงเนินมานั้นจะเด่นชัดว่าเป็นคนรู้จัก ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าวินาทีนี้ในป่าแห่งนี้ อะไรที่แปลกไปจากคำมั่นที่ตกลงกันไว้ย่อมไม่ใช่สิ่งดี นายหายไปไหนกันหมดเล่าเงียบกริบเชียว เสียงเอ่ยทักดังมาก่อนโดยที่ทั้งคู่ไม่มีอาการว่าจะล่วงเข้ามาในดงไผ่หยุดนิ่งรออยู่เพียงด้านนอกอาการสั่นระริกของสี่เฉลยที่ซุกหัวขดตัวสั่นระริกงอกองอขิงเพราะหวาดกลัว ความจริงเพียงเท่านั้นก็ทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจสั่งยิงได้แบบไม่มีข้อกังขา นี่เสียงที่เอ่ยเรียกสรรพนามนั้นดันเป็นจ่าหาร <laughs> จ่าหารเป็นทหารจะมาเรียกข้าพเจ้าว่านายได้อย่างไรกัน ยิงต่อให้ยิงแล้วพวกมันไม่ตายก็ต้องยิง ข้าพเจ้าตวาดลั่นออกคำสั่งพร้อมเหนี่ยวไกปืนส่งกระสุนออกไปเพื่อนทหารที่เหลือไม่แม้จะเลงเลนั่นเองเสียง M16AC จึงแผดลั่นสนั่นป่าแสงสว่างวาบวาบเจิดจ้าปานแสงตะวันควันจากดินขับส่งกลิ่นคลุ้งฟุ้งตลบไปทั่วบริเวณ ทันทีที่สิ้นเสียงกระสุนชุดแรกลำไฟฉายของเพื่อนทหารรวมทั้งข้าพเจ้าต่างก็สาดเป็นลำไปทั่วบริเวณนั้น จะเห็นก็มีเพียงลำไผ่ที่ถูกกระสุนเจาะจนแหลกลานและแผ่นหินพื้นดินเป็นรูมากมายปล่อยควันลอยเอื่อยแต่ไร้ร่างของเหยื่อกระสุนนอนฟุบหรือร้องโอดโอยให้เห็น พลันเสียงเอะอะก็ดังมาจากทางด้านหลังอันเป็นที่อยู่ของเฉลยทั้งสี่ใครคนหนึ่งในเพื่อนทหารตะโกนว่านายอ่องอาศัยจังหวะชุลมุนหนีไปแล้ว ข้าพเจ้าฉายไฟกลับไปยังทันเห็นแผ่นหลังไวๆก่อนจะหายไปกับมุมมืดมุมบัง หมายใจจะลุกขึ้นไล่ตามก็ต้องชะงักงันเมื่อมีเสียงเรียกชื่อข้าพเจ้ามาจากจุดที่เพิ่งกระหน่ำยิงไปก่อนหน้านี้ไกลไกลเอ้ยนั่นลูกหรือทั่วทั้งสารพางกายของข้าพเจ้าเย็นวาบราวตกอยู่ใต้ทะเลน้ำแข็ง เสียงนั้นแม้ไม่ต้องหันไปมองข้าพเจ้าก็จำแนกได้ว่าเป็นของผู้ใด และทันทีที่กราดแสงไฟฉายกลับไปข้าพเจ้าโกรธเกรี้ยวจนลุแก่โทสะขั้นสุดสาดกระสุนอีกชุดจนแม้จะหมดแล้วนิ้วก็ยังง้างไกค้างไว้เช่นนั้น เหตุเพราะร่างที่ยืนเรียกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มในชุดทหารเก่าคร่ำคร่าหาใช่ผู้ใดเป็นบิดาของข้าพเจ้าที่สิ้นใจกลางสมรภูมิในเหตุการณ์วันเสียงปืนแตก หากไม่ใช่เพราะหมวดรงกระชากไหลรั้งให้ได้สติข้าพเจ้าคงผลาญงบกองทัพโดยการสาดกระสุนอีกชุดใส่พื้นดินอันว่างเปล่าอีกเป็นแน่ ใจเย็นๆนะครับผู้กองอย่าหลงคล้อยตามพวกมัน ใช่สิหมวดรงก็พูดได้สิ เพราะอาถรรพ์เวรตะเลนั่นไม่ได้เอาพ่อบังเกิดเกล้าของหมวดมาหลอกล่อนี่ ข้าพเจ้านึกตำหนิเขาในใจทั้งที่เวลานั้นตนเองนั่นแหละที่ผิด ยังไม่ได้สนทนาอะไรกันต่อจากนั้นเสียงลำไม้ไผ่ถูกวิ่งชนวิ่งเลาะไปทั่วบริเวณนี่พวกมันกำลังเล่นสงครามประสาทกับพวกเราไม้ปั่นให้สติแตกแล้วแหกปราการออกไปให้มันขบหัวเล่นเป็นแน่ แน่จริงมึงก็ออกมาเจอกันตัวต่อตัวเลยสิวะ นี่หรือไอ้พญาสมิงพรายกระจอกชิบหาย แค่จะโผล่หน้ามาเจอกันตรงๆยังไม่กล้าทุย ข้าพเจ้าสบถด่าหยาบคายท้าทายไร้ความเกรงกลัว ด้วยว่าเวลานี้โทสะมันพุ่งสูงจนเกินจะห้ามใจให้เย็นลงได้อีก ไม่น่าเชื่อมันได้ผลณที่แห่งนั้นณจุดเดิมที่ข้าพเจ้าสาดกระสุนใส่ร่างชายกำยำผู้หนึ่งปรากฏขึ้นด้วยอาการฉับพลันราวกับจู่ๆก็โผล่ออกมาจากอีกมิติก็มิปาน ชายผู้นั้นย่างสามขุมตรงมาทางเราโดยไร้อาการลังเล ไม่ต้องร้องสั่งไม่ต้องรอใครบอกปืนทุกกระบอกยกขึ้นเล็งแล้วยิงในทันที เงียบสนิทไร้วี่แววเป็นไปได้หรือที่อาวุธของกองทัพ5กระบอกจะกระสุนด้านพร้อมกัน <laughs> เป็นอะไรไปล่ะกูมาแล้วนี่ไงยืนทื่อมาลือบื้อเป็นควายหลงคอกแบบนั้นยังจะกล้าท้าทายกูอีกหรือ ผู้กองระวัง เสียงเพื่อนทหารคนใดคนหนึ่งร้องเตือนข้าพเจ้าลั่นพร้อมกันนั้นก็รู้สึกถึงแรงกระแทกมหาศาลมาจากด้านหลังจนหน้าคว่ำ ขณะที่กำลังถูกกดทับและรู้สึกถึงการพยายามฉีกถึงเสื้อผ้าด้านหลังเพื่อควรเอาเนื้อหนังอย่างสุดความสามารถ เสียงปืนนัดหนึ่งแผดลั่นขึ้นจากด้านข้าง ข้าพเจ้าตัวเบาโหวงพร้อมเสียงหล่นตุบลงข้างๆเหลียวมองดูเห็นเป็นข้างงอกตัวขนาดเท่าเด็ก10 ขวบ แต่มันเป็นเพียงแค่ซากเน่าซึ่งส่งกลิ่นเหม็นราวกับตายมาแล้วหลายวันนายนายหมอบไว้ ตามด้วยเสียงร้องเตือนซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่าเป็นของจันทา ไม่มีเวลาให้ถามไถ่ไม่มีเวลาให้มึนงง ขาดคำเขาก็กระหน่ำยิงหักลำกล้องยัดกระสุนแล้วก็ยิงอีกหักลำกล้องยัดกระสุนแล้วยิงอีกครั้งกี่ปลอกต่อกี่ปลอกมิอาจนับได้ที่เขายิงข้ามหัวข้าพเจ้าที่นอนหมอบคุดคู้จนหูอื้อ พักใหญ่ต่อมาข้าพเจ้ารู้สึกถึงแรงกระชากลักษณะหิ้วปีกให้ลุกขึ้น แลไปก็เห็นเป็นจ่าหารกับจันทานั่นเองขอโทษที่ทนายที่ไม่ได้กูเรียกก่อนเข้ามาได้ยินเสียงปืนปานว่าเกิดสงครามฉันกับลุงจาคิดว่าถ้าจะเกิดเรื่องที่นี่และถึงจะกูไปก็ใช่ว่าจะได้ยินดีที่กลับมาทัน เราโดนมันเล่นงานเสียเต็มเปาโดนตอหลดตอแหลตั้งแต่ทีแรกทีเดียวนาย ขอสารภาพตามจริงว่าวินาทีนั้นข้าพเจ้าหาได้เข้าใจคำพูดของพรานหนุ่มเลยแม้สักคำเดียว จนกระทั่งได้น้ำร้อนๆจิบให้พอสางมึนเท่านั้น พลันเมื่อสติค่อยๆกลับมาแล้วก็ต้องใจหายวาบ เฉลยอีกสามนอกจากนายอ่องที่หนีเอาตัวรอดไปหายไปสิ้นเหลือเพียงซากข้างงอกที่ใหญ่ชนิดไม่เคยเห็นมาก่อนนอนกองเน่าอืดตายอยู่ จึงได้หันไปตั้งกระทู้ถามผ่านทางสายตาแก่จ่าหาและจันทาผู้ที่เวลานี้น่าจะรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าใคร เราถูกล่อนะนายมันล่อลวงเราให้ติดกับอยู่ในดงไผ่แห่งนี้ จันทาว่า เท่าที่ข้าพเจ้าจับใจความได้ จันทาและจ่าหารที่ออกไปสำรวจโดยรอบพบกับความประหลาดอัศจรรย์เข้าจังเบอร์ ทั่วอาณาบริเวณนอกจากดงไผ่นี้แล้วไม่มีที่ไหนเลยจะมืดสลัวรางปานไร้ดวงตะวัน ดงไผ่แห่งนี้เปรียบเสมือนกรงขังที่ไม่มีที่กั้นหลอกให้คณะของเราติดอยู่ที่นี่เพื่อจะจัดการซึ่งเมื่อไรก็ไม่อาจรู้แน่ ส่วนไอ้ทหารเขมร3คนนั่นก็เป็นผีโป่งข้างแปลงตัวมา ฉันกับลุงจ่าเจอศพพวกมันนอนท้องกวงโบไม่ไกลจากที่นี่เท่าใดนัก จันทาอธิบายพร้อมเร่งเก็บข้าวของสัมภาระไปนายไปกันแต่เดี๋ยวนี้เชื่อไหมตลอดเวลาที่พวกเราคิดว่าล่วงเข้าบ่ายเข้าค่ำมันเป็นมนลวงพ้นดงไผ่นี้ไปก็เพิ่งจะบ่ายเท่านั้นเองแดดจ้าฟ้าสว่างยังก็อยู่คนละโลก จึงตามนั้นครับผู้กองผมมั่นใจว่าไม่ใช่อาการตาฝาดจิตเฟือนแต่อย่างใด ก่อนไปเข็มนาฬิกาของผมยังบอกเป็นช่วงบ่าย 3กว่าเกือบ4 โมงแต่พอพ้นดงไผ่พบกับแสงสว่างดังมีใครส่องไฟเข็มดันตีกลับบอกเวลาบ่ายโมงเสียอย่างนั้น เราโดนมาเล่นงานเข้าเต็มเปาดีไม่ดีโดนตั้งแต่ออกจากห้วยนั่นมาแล้วด้วยซ้ำ จ่าหารช่วยเสริมคำพูดอีกแรง ที่ยิ่งกว่านั้นนะนายตอนนี้เราไม่ได้อยู่ก้นหุบหรือใต้เหวใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้ยังไงไม่รู้อีท่าไหนตอนฉันกับลุงจ่าออกไปมองเห็นธงชาติผืนเก่าปลิวไสวอยู่ลิบๆฉันสุดจะหาคำไหนมาอธิบายให้นายฟัง แต่ถ้ายังไหวกันก็บุกรวดเดียวไปถึงค่ายที่ว่านั่นเลย จะกลางวันกลางคืนจะเวทมนต์กลลวงหาเหวอะไรไม่ต้องสนกันแล้ว เกาะกลุ่มกันไว้เจออะไรที่ไม่ใช่พวกเราก็ยิงใส่ทันทีไม่ต้องลังเล แล้วนายอ่องเล่ามันเพิ่งหนีออกไปก่อนหน้านี้เจอกันไหม ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเหตุใดจึงถามไปแบบนั้นเจอครับผู้กอง แต่ไอ้อ่องนั่นถ้าจะเป็นพวกมันเสียแล้ววิ่งสวนกับเราพอดีพอเห็นผมกับจันทาก็เผยไต แผ่ตบะกลายร่างเป็นเสือกระโจนเข้าใส่ดีว่าจันทาไวยิงสวนเสียร่วงเข้าไปดูเหมือนจะเจ็บหนักเสียด้วย พวกเราเป็นห่วงทางผู้กองก็เลยไม่ได้คิดไล่ตาม นี่มันเรื่องหาเหวอะไรกันวะ ข้าพเจ้าสะบดลั่นปวดหัวหนึบแทบระเบิดนี่ละนายสิ่งที่ทำให้ไม่มีทหารทั้งทางจากฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้ประจำการอยู่ได้ นี่ละเหตุการณ์การหายตัวไปของทั้งพรานและทหารทั้งหลาย นี่ละนายอำนาจของพญาสมิงพรายตนนั้น ไปผู้กองไปเร็ว จ่าหารไม่รอให้ช้าเกินไปกว่านั้นในเมื่อสถานการณ์บีบบังคับและทหารทุกคนยังเตรียมพร้อมเรียบร้อยผลักหลังตบไหล่ข้าพเจ้าเพื่อให้ได้สติ แต่ก่อนมาหลังข้าพเจ้าคิดว่าการไต่เต้าด้วยความสามารถของตนเองจนได้เป็นถึงผู้กองทหารนั้นทำให้ข้าพเจ้าเข้มแข็ง ทว่าตอนนี้รู้ซึ้งถึงแก่นแล้วว่าประสบการณ์และความมีสติเมื่ออยู่ต่อหน้าเหตุการณ์อันเลวร้ายถึงขีดสุดนั้นตัวข้าพเจ้าเองไม่ได้เศษเสี้ยวของเพื่อนทหารทั้งห้าเลยแม้แต่น้อย ความรอบคอบเข้มขรึมไม่ยอมเตลิดไปกับเหตุการณ์ก็ยังไม่ได้แม้ขี้เล็บของจันทา ผู้ด้อยการศึกษาซ้ำยังอายุน้อยกว่าข้าพเจ้าเป็นไหนๆช่างน่าละอายใจนัก ความเข้มแข็งที่ข้าพเจ้าคิดว่ามีมันเป็นสิ่งจอมปลอม ไปลุยกัน ไปลุยกับมันให้รู้ดำรู้แดงจะพญาสมิงที่ไหนมันก็เป็นได้แค่เสือไม่ก็คนเท่านั้นหรอวะจันทานำทางไป เป็นอย่างที่จันทาและจ่าหารบอกไว้ไม่มีผิดเพี้ยน ทันทีที่ล่วงพ้นจากแนวดงไผ่การเวลาพลันวิบัติผันแปรความมืดมิดสนิทดำที่เคยได้พบเพียงไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ กลับกลายเป็นสว่างแดดจ้าอากาศสดชื่น เบื้องหน้าไกลออกไปซึ่งเป็นเนินสูงป่าไม้ล้อมรอบข้าพเจ้าแลเห็นธงไตรรงค์ผืนเก่าขาดวิ่นปลิวไสวตามแรงลมณจุดนั้นณตำแหน่งนั้นคือสถานที่ตั้งของค่ายทหารที่ทหารกองแรก และที่แห่งนั้น คือสถานที่ที่ข้าพเจ้าและเพื่อนทหารทั้งห้าจะต้องบุกไปให้ถึงประจำการอยู่ยังรังค่าย ภารกิจนี้เป็นการเปิดทางเพื่อให้ส่งทหารกองใหม่ที่ยิ่งใหญ่และจำนวนมากพอจะคุ้มกันเขตแดนเข้ามาอยู่มันเป็นภารกิจที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งก็มิอาจยั้งคิดได้แม้สักเพียงวินาทีเดียว เพื่อความเป็นอยู่อันสงบสุขของคนไทยและประชาธิปไตยในเขตแดนแห่งนี้ ตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน แต่นั่นหมายถึงภูเขาสองลูกที่แลดูคล้ายเต้าปทุมธานีจะต้องถูกกำราบปราบอาถรรพ์จนสิ้นเสียก่อน แม้ภาพตรงหน้าจะดูสดใสเท่าที่ป่าเขาลำเนาทึบพึงจะมอบให้สักเพียงใดแต่กลิ่นอายความน่าสยองกลับแผ่เข้าปกคลุมให้รู้สึกได้ และในทันทีไม่มีรอช้าความอันตรายบุกเข้าโจมตีเราทันที ฟืด เสียงพ่นลมตามด้วยป่าแตกแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นดังมาจากป่าทึบด้านข้างต้นไม้ต้นตอกแหวกออกล้มคลืนเป็นร่องไกลเข้ามาทุกขณะ ด้วยว่าถูกวัตถุที่แลดูปานหมอย่อมย่อมพุ่งตัวสะบัดเขาสะบัดหัวเวียงสเปะสปะใส่อะไรก็ตามที่ขวางทาง กระทิง กระทิงใหญ่สับเต็มฝีเท้าเข้าหาคณะเราชนิดไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ดีว่าแต่ละคนมีทักษะและประสาทรับรู้ที่เฉียบคมว่องไวกระโจนหลบได้ทันก่อนที่เขาของมันจะเฉือนทะลุเนื้อหนังของใครสักคนไปได้ ข้าพเจ้าพลิกตัวหมายจะสังหารมันเสียให้ดาวดิ้นแต่จะเป็นอุปัตวเหตุหรือผีสางบันดาลแกล้งก็มิอาจคาดเดา ปลายกระบอกปืนดันไปขัดถูกรัดด้วยเถาเครือสารพันจนวาดขึ้นจากพื้นได้ไม่ถึงศอกจำเป็นต้องกระชากเอา CZ 75 ออกมายิงเสียหมดชุด 14 นัดพุ่งเข้าไปกระจุกรวมกันที่ก้านคออันหนามากกว่าคนโอบของมันไม่มีแฉลบออกไปที่ใดเลย ไม่ใช่เพราะข้าพเจ้ายิงแม่นไม่ใช่เพราะความเก่งกาจใดๆทว่าเป้าที่ใหญ่กว่ากะละมังซักผ้าและยังอยู่ห่างจากเบื้องหน้าไม่ถึง10 เมตรเป็นใครก็ต้องยิงโดนหาเอ้ย พอจะซ้ำก็ถูกกำเข้ามาขวางหนทางหนีตายถูกปิดกั้นจนสนิทมิอาจแย้ม ซองกระสุนสำรองอยู่ในตำแหน่งที่มิอาจเอื้อมเอามาใช้ได้โดยสะดวกหายนะมาเยือนถึงตีนนอนเป็นเช่นไรข้าพเจ้ามาสำเนียกได้เอาวินาทีนี้เอง กระทิงใหญ่ที่มหึมาไม่ต่างจากควายถึก เมื่อถูกสะกิดด้วยหัวกระสุนขนาด9 มม.เข้าไปถึง14ดอกซ้อนย่อมต้องโกรธเป็นธรรมดา มันเหความสนใจเข้าหาข้าพเจ้าทันที เขาของมันแม้จะแหลมทว่ากลับโง้งเข้าจนปลายแทบชิดติดไม่มีช่องว่าง ท่าทางคงไม่อาจเสียบทั้งคนและสัตว์ให้ตายได้ในคราวเดียว ข้อด้อยนั้นถูกแทนที่ด้วยพละกำลังมหาศาลที่เชื่อขนมเจ๊กกินได้เลยว่าต่อให้ช้างหนุ่มถูกชนก็ยังต้องล้ม ไม่ต้องถามถึงข้าพเจ้าเลยโดนเข้าไปทีเดียวก็คงจะกระดูกแหลกไส้แตกตายอยู่ตรงนั้นเป็นแน่ ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายเสียงปืนทั้งสั้นยาวและลูกซองของพวกพ้องก็แผดลั่นสนั่นดง คนเรามีสองประเภทข้าพเจ้าเคยกล่าวไว้ เวลานี้ข้าพเจ้าเบิกตากว้างรอความตายหาใช่เพราะไม่กลัวแต่กลัวจนไม่กล้ากระพริบตา ภาพตรงหน้าคือร่างที่เจียนจะใช้หัวและเขาบดข้าพเจ้าให้แหลกเละนั้นสถานสะท้อนวาบวาบตามแรงประทะของหากระสุนที่พุ่งเข้าหา ครู่เดียวเท่านั้นมันก็ล้มโครมลิ้นห้อยเลือดนองดับแนว ผู้กองเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรจันทาลุนำทางไปเร็ว ข้าพเจ้าบอกพร้อมกระชากปืนออกจากการถูกเกี่ยวรั้งพันรัดจนเป็นอิสระลุกขึ้นได้แล้วก็พากันมุ่งหน้าลุยป่าขึ้นเขาไปเรื่อยๆเป้าหมายยังเห็นอยู่ชัดเจนฉะนั้นต้องอาศัยจังหวะนี้ไปให้เร็วที่สุด ไม่มีเวลาแม้จะได้อยู่พิจารณาซากกระทิงที่ยิงได้ ออกไปจากจุดนั้นได้ไม่เท่าไรหมู่ไม้ด้านบนก็ระงมลั่นด้วยเสียงอื้ออึง สีเขียวขจีถูกแทนที่ด้วยดำและน้ำตาล ใบไม้ร่วงกราวราวหาฝนฝูงลิงฝูงค่างนับร้อยนับพันกระโจนรี่จี้ตามเรามาติดๆหลายครั้งหลายหนที่พวกมันโหนเถากิ่งคบมาหมายจะคว้าเอาคอเสื้อไม่ก็ส่วนหนึ่งส่วนใดของคณะเราแต่ก็วืดแล้วก็หลายครั้งเช่นกันที่จันทาวิ่งถอยหลังยิงสกัดมันผ่านศีรษะของเหล่าทหารจนพวกมันดาวดิ้น การกระทำราวกับพรานหนุ่มผู้นี้รู้ล่วงหน้าว่ามันจะโหนตัวลงมาจากต้นไหนมุมใดก็มิปาน ข้างหน้านายข้างหน้าเป็นปากหุบพุ่งตัวลงไปเลยไม่ต้องกลัวเจ็บตรงนั้นละหุบใบบัว จันทาร้องบอกยั้งเท้าตัวเองจนคณะทหารของข้าพเจ้าวิ่งเลยเข้าไป แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เผชิญมาด้วยกันแม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ทำให้พวกเรามั่นใจเขาสั่งกระโดดเราก็ต้องกระโดดเขาบอกให้หมอบเราก็ต้องหมอบเพราะในป่าดงพงพีแห่งนี้เขารู้ดีที่สุด ท้องน้อยของข้าพเจ้าเสียววาบเรื่องร่างถูกแรงดึงดูดกระชากให้ดิ่งลงสู่เบื้องล่าง เครื่องในตับไตไส้ม้ามราวกับกำลังไหลย้อนขึ้นมากระจุกรวมกันกลางหน้าอก ด้านบนเสียงปืนยังแผดลั่นสนั่นเป็นระยะด้านล่างความเย็นวาบจากน้ำในแอ่งเล็กๆที่ลึกปานไร้ก้นเข้าโจมตีข้าพเจ้าและเพื่อนทหารโดยเฉียบพลัน ด้วยทั้งเป้สนามปืนและเครื่องแต่งกายล้วนแต่หนักอึ้ง กว่าที่เราจะเตะขาดีดตัวขึ้นมาจากน้ำอันเย็นเฉียบพอโกยอากาศเข้าไปเลี้ยงปอดได้ข้าพเจ้าก็ตะโกนลั่นตามวิสัยของทหารขานชื่อ โล่งใจโล่งใจเป็นที่สุดเมื่อได้ยินว่าเพื่อนทหารอีก5 นายยังอยู่ครบ จังหวะนั้นเสียงน้ำแตกซ่าโครมสนั่นจะอย่างไรก็ตามอีกหนึ่งของพวกพ้องยังไม่เห็นหน้าแต่จะเชื่อใจว่านั่นเป็นจันทาที่กระโดดตามลงมาก็ยังไม่กล้ายืนยัน ชะดีชะร้ายเจ้าของร่างที่ล่วงโครมสนั่นพื้นน้ำนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในตัวอะไรก็ตาม ที่ไล่ล่าเราอยู่ก็เป็นได้ เสียงปืนด้านบนเงียบไปแล้วเหลือเพียงเสียงกู่ก้องของบรรดาข้างปีศาจเหล่านั้นข้าพเจ้าใจหายวาบ รอได้แต่รอเท่านั้นว่าไอ้ที่ร่วงลงมาโครมสนั่นน้ำแตกซ่านั้นเป็นสิ่งใด โผล่ขึ้นมาสิโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาให้กูได้รู้ว่าเป็นพวกพ้องอีกหนึ่งของกูที่ยังปลอดภัยดี <sighs> พวกนายทุกคนปลอดภัยดีกันอยู่ใช่ไหม <laughs> ไอเด็กหัวแข็งดวงแข็งชิบเป่งเลยเว้ย <laughs> หมวดรงระเบิดเสียงหัวเราะรั่นเมื่อเห็นว่าผู้ที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนั้นหาใช่สัตว์ปีศาจผีสางแต่เป็นจันทา ข้าพเจ้าเองหรือแม้แต่คนอื่นๆก็อยากจะว่าเช่นนั้น เพียงแต่เวลานี้ความโล่งใจความดีใจถูกหมวดรงขโมยพูดไปคนเดียวเสียสิ้น เมื่อพ้นอันตรายอย่างน้อยก็ในยามนี้คณะของพวกเราว่ายน้ำเข้าหาฝั่งซึ่งเป็นเหวหินลึกดิ่งลงไปโดยธรรมชาติ เมื่อครู่จังหวะที่ข้าพเจ้าถูกทั้งแรงดึงดูดของโลกและความเวิ้งว้างของน้ำลึกดูดกลืนข้าพเจ้ามองเห็นอย่างชัดเจนรอบอาณาบริเวณของบ่อน้ำนั้นเรียบตรงดังถูกขุดไว้ ซ้ำลึกลงไปยังมืดมิดสนิทดำอยากจะยังถึงพื้นเบื้องล่าง นี่เป็นบ่อน้ำกลางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ระคนน่ากลัว เชื่อได้เลยว่าหากมีการค้นพบ ปากบ่อกลางหุบแห่งนี้จะเต็มไปด้วยภาพแพรหลากสีกลิ่นธูปควันเทียนอย่างไม่ต้องสงสัย ที่นี่หรือจันทาหุบใบบัวที่เราว่า ข้าพเจ้าถามปนหอบใช่นาย ที่นี่แหละหุบใบบัว หุบที่ว่ากันว่าแรงหุบที่ฉันช่วยพี่ชายเอาไว้นั่นละ และก็นั่น จันทาชี้มือไปยังร่องน้ำอันเป็นต้นกำเนิดของเหลวในบ่อลึกที่เราเพิ่งร่วงลงมา คือทางลัดที่จะพาไปสู่ค่ายทหารที่พวกนายต้องการ เมื่อใช้สติเท่าที่เหลืออยู่เรียบเรียงคำพูดของพรานหนุ่มจนพอเข้าใจข้าพเจ้าผุดลุกขึ้นหมายจะนำทุกคนไต่ขึ้นไปตามลอดร่องช่องหินที่ว่าแต่ถูกจันทารั้งแขนเอาไว้เสียก่อนพักก่อนเถอะนายอย่าเพิ่งดึงดัน พักให้หายเหนื่อยร่างกายคลายเมื่อยสักประเดี๋ยวเถอะ พูดจากใจตอนนี้จันทาไม่ไหวจันทาเหนื่อยเหลือเกิน พูดได้เท่านั้นพรานหนุ่มของเราก็ทรุดแหมะหมดสติลงตรงนั้นเสียดื้อ โปรดติดตามตอนต่อไป